สุมไฟให้ความอิจฉาตาร้อนให้กันสุดๆไปเลยเพราะว่าคู่นี้ก็หวานไม่แพ้คู่อื่นเหมือนกันจะเป็นใครไปได้ล่ะคะถ้าไม่ใช่คู่รักเจ้าของเพลงแฟนผมน่ารักจังเลยครับเห็นแบบนี้ทั้งอเล็กและโบเวลาอยู่ด้วยกันทีไรก็มีแต่ความหวานความคลั่งรักให้แฟนๆได้อิจฉาเล่นๆอะเนอะแหม่แหม่คลั่งรักไม่เบาเลยนะน้องโบยื่นมือให้แบบหยอกๆแต่พี่อเล็กจะสวมแหวนให้จริงๆแล้วนะมีคนถอดแหวนให้น้องกลางงานแต่งแล้วหนึ่งเอาสิเอ๊ะแล้วจะมีสวมแหวนจริงๆเมื่อไหร่นะยิ้มออกมาทั้งปากและแววตาน่ารักมากจริงๆความสุขของพวกเราแฟนผมน่ารักจังเลยครับไหมล่ะคุณเขาน่ารักกันไม่ไหวละนะคนโสดก็อยู่ไม่ไหวละค่ะเพลงโสดมากต้องเข้าแล้วเป็นน่ารักไปหมดสวีทกันจนคนอื่นงงแล้วนะแล้วมิ้นก็ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังอเล็กฟาดมิ้นแขนสั่นเลยน้องโบตีอเล็กด้วยตีเขาแรงมิ้นชาลิดาก็อดแซวไม่ได้หมั่นไส้เนื้อมิวเนื้อเป็นไรอะไม่ได้อยู่กันสองคนนะงานนี้ทำเอาคู่รักโบอเล็กถึงกับออกอาการเขินไปไม่เป็นเลยทีเดียววันนี้เช้ากองถ่ายทำคิวปิดกล้องสุดท้ายใต้เงาตะวันคุณรีน่าสู้ๆนะสตอรี่ไอจีโบเมลดาเจ้าของเพลงรับรู้ละโบเห็นที่แฟนคลับให้แบมแบมเต้นเพลงแฟนผมน่ารักแล้วสตอรี่ถัดไปยังใส่เพลงริบบิ้นของแบมในสตอรี่อีกด้วยน่ารักมาก